สวัสดีครับ วันนี้ผมกับผมนะครับ เอิ่ม เป็นชื่อช่องไว้นะครับ กดติดตามแม่นางคนไทย แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ คือผมเล่นเกมซ่อนแอบนะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับ อันนั้นผม อันนั้นเอา มันนั้นมันก็ไม่ได้ผมก็เลยลบทิ้ง นี่ผมซ่อนเป็นอันนี้นะครับ เป็นบัลลังก์นั่งตรงเนี้ย แล้วตรงเนี้ย ตัวมันยืน แต่มันจับผมได้มันก็มารุมเกะกะโวยวายอะไรตรงเนี้ยไม่รู้ อ้าวไอตัวเล็ก ไอมาทำอะไรตรงเนี้ย นี่เราก็ซ่อนเนียนๆเลยนะครับ เฮ้ย นี่มีคนโคตรเนียน เนียนอยู่ เนียน โอ้โห เนียน เพื่อนสู้สู้ ถ้าเกิดมาตั้งไว้ตรงกลาง ตรงเนี้ย เนี่ย อ่าผมจะเดินทะลุโลกให้ดูนะครับ ปกติเวลาขึ้นบนจะขึ้น ไม่ได้นะครับ ขึ้น ขึ้นบน อ้าว ไปได้เหรอ แปลว่าอันนี้ต้องมีบั๊ก อือฮะ แล้วสองคนเพื่อน เออ จังโหเลยเพื่อน อันนี้ผมจะซ่อนให้แบบเนียนๆที่สุดในโลกเลยนะครับ อ้าว อ๋อ ผมต้องเป็นผู้ซ่อน เพิ่ม โซฟาเนียนป้าวครับ ผมจะพยายามไม่ใช้เงินนะครับ โอ้ยเพื่อน โอ้ ไม่เนียนนะครับไม่เนียน เนี่ย เฮ้ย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  ซ่อนตรงนี้ป่ะเนี่ยเออ หาผมไม่เจอแน่ ปุ๊บ นี่คือ ตึ๊บ โอ้ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยตายตาย ผมตาย เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีสิ่งปกติ ตายแล้วกู เฮ้ย ไม่มีสิ่งปกติ เอาตายแล้วกูเฮ้ย อ่ะ มันเจอผมแน่ ตายตาย เอือเอา เอือตีผิดเออ ฮ่า ฮ่าเล่นเล่นเล่น เฮ้ยมันตีผมไม่ได้เหรอ โง่ โอ้ยโง่ โอ้ตีให้ตาย เอาเอาเอาผมโซฟาอยู่ด้านบนนะ แหละไอ้โง่ โอ้โหเล็กเกิน แต่ว่าที่เกิดนี่ใช่ปะ มันก็จะอ้อม มันเราจะมาดูไอ้นี่กัน ตายก่อนเวลาเชื่อไหมครับคนโง่ๆ อ้าวดูต้องดองทำไมเขาเห็นแล้ว เฮ้ยตาย เพื่อนจะรอดไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตะไม่ได้ โอ้ยจริงเว้ย เลเวลเยอะกว่ามึง เนียนเกิน เพื่อนในเนียนจัง เอ้า ยังไม่เห็นผมอีก เอามาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว